สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบสาม ข้อที่สอง งานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน ช่างก่อทรายตักทรายมารอบละ สี่สิบห้า ถัง ถังละ สิบห้า ลิตร ถ้าช่างก่อทรายตักทรายทั้งหมด ห้ารอบ ช่างก่อทรายใช้ทรายทั้งหมดกี่ลิตร ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ช่างก่อทรายตักทรายมารอบละ สี่สิบห้า ถัง ถังละ สิบห้า ลิตร ถ้าช่างก่อทรายตักทรายทั้งหมด ห้ารอบ สิ่งที่โจทย์ถามคือ ช่างก่อทรายใช้ทรายทั้งหมดกี่ลิตร สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้จะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือหาจำนวนทรายที่ใช้ในการก่อพระทรายแต่ละรอบค่ะ ขั้นที่สอง แสดงบาร์โมเดลจำนวนทรายที่ใช้ในการก่อพระทรายจำนวนห้ารอบ สาม การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ วงเล็บเปิด สี่สิบห้า คูณ สิบห้า วงเล็บปิด คูณ ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ช่างก่อทราย ตักทรายมารอบละ สี่สิบห้า ถัง ถังละ สิบห้า ลิตร ตักทรายรอบละ สี่สิบห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร ช่างก่อทรายตักทรายทั้งหมด ห้ารอบ ดังนั้น ช่างก่อทรายใช้ทรายทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ ห้า เท่ากับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร ตอบ ช่างก่อทรายใช้ทรายทั้งหมด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก หกร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่ระหว่าง หกร้อย กับ เจ็ดร้อย ซึ่ง หกร้อย คูณ ห้า เท่ากับ สามพัน และ เจ็ดร้อย คูณ ห้า เท่ากับ สามพันห้าร้อย หกร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ ห้า จึงควรอยู่ระหว่าง สามพัน กับ สามพันห้าร้อย ดังนั้น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณกันเลยนะคะ ตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหา จากข้อความนิธิตออมเงินเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เนติออมเงินเป็นสามเท่าของนิธิต จากข้อความสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ดังนี้ โจทย์ปัญหาที่กำหนดคือ นิธิตออมเงินเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเนติออมเงินเป็นสามเท่าของนิธิต เนติออมเงินเดือนเดือนละกี่บาท สาม การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ สามคูณเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ นิธิตออมเงินเดือนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเนติออมเงินเป็นสามเท่าของนิธิต เนติออมเงินเดือนละ สามคูณเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่ากับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ดังนั้น เนติออมเงินเดือนละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ อยู่ระหว่าง เจ็ดร้อย กับ แปดร้อย ซึ่ง สามคูณเจ็ดร้อย เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย และ สามคูณแปดร้อย เท่ากับ สองพันสี่ร้อย นั่นคือ สามคูณเจ็ดร้อยเก้าสิบ ควรอยู่ระหว่าง สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันสี่ร้อย ดังนั้น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสีม่วง หน้าที่ แปดสิบห้า ค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ แปดสิบห้า ข้อที่สอง สร้างโจทย์ปัญหาการคูณจากข้อความที่กำหนด แล้ววิเคราะห์โจทย์ปัญหา พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ ข้อที่หนึ่ง กำหนดข้อความให้สามข้อความคือ วิ่ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมตร วันละสามรอบ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ยกเว้นวันพุธและวันอาทิตย์ จากข้อความทั้งสามข้อความนี้นะคะ ให้นักเรียนนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา แสดงวิธีการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีการหาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ